ที่สนามกีฬาทูปัตตานีจังหวัดปทุมธานีพลโทอนันต์เครือแก้วเป็นประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษรวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดครั้งที่เจ็ดระหว่างทีมสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ส่วนภูมิภาคพบกับทีมตลกคณะเหยินสกอร์เปี้ยนคนหน้าเหมือน
คือเราต้องการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงด้วยการเล่นกีฬา เพื่อห่างไกลยาเสพติด นอกจากนั้นเราก็จะช่วยเหลือ การกุศลต่างๆตามที่เขาร้องขอมา
แล้วก็อีกอย่างก็ใครที่อยากได้ก็ขอมาใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ
ให้ขอ
เราจะไปเตะทั่วทุกภูมิภาค
ให้ ทั่วภูมิทุกภูมิภาคเลยนะใกล้ไกลเราไปหมดนะ
เป็นยังไงครับฟิตซ้อมมาดีไหมครับท่าน บิ๊กป้อมครับ ไม่รู้ไม่รู้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมูลนิธิป้องกันต่อต้านอาชญากรรมและยาเสพติดในประเทศไทยสมาคมป้องกันอุบัติเหตุและจราจรร่วมสนับสนุนมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนบ้านไร่ประชานุกูลจังหวัดสมุทรสาคร สอง โรงเรียนบ้านยางหักจังหวัดราชบุรี สาม โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์จังหวัดสระบุรี สี่ โรงเรียนวัดสิริจันทารามจังหวัดปทุมธานีและ ห้า โรงเรียนวัดบางกอบัวขริบราชบุรณะจังหวัดสมุทรปราการครับ ไปชิมสุกี้มาล่าต้นตำรับแท้ๆจากจีนที่เมืองใหม่ชเวโกโกประเทศเมียนมาเริ่มต้นนะครับด้วยการกินมาล่าต้องทำน้ำจิ้มเองด้วยวัสดุดิบปรุงน้ำจิ้มกว่า ยี่สิบ ชนิดหรือจะใช้สูตรของทางร้านปรุงให้ก็ได้นะครับ
นะครับหลังจากที่ปรุงน้ำจิ้มด้านนอกเสร็จนะครับ จะต้องเอาน้ำหม่าล่าเนี่ยครับ ประมาณพอดีพอดีนะครับ มาใส่กับเครื่องปรุงน้ำจิ้มที่เรา ปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว
ตามด้วยเมนูอาหารที่สุดพิสดาร
เห็นไหมครับอะไรครับ ออยู่บนศีรษะหมูเลยครับ สมองหมูครับนะเคยทานไหมนะครับนี่นู่นแหละครับตีนเป็ดครับ และนี่ครับ ไก่ดำครับ
ช่วงถามแรงตอบแรงสุกี้มาล่าวัยรุ่นนิยมกันมากนะครับตกลงแล้วมาล่าคืออะไรรู้ไหมครับ
มาแปลว่า นี่ครับ ความชา ล่าแปลว่าเผ็ดคือเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเมื่อกินแล้วชาที่ลิ้น แล้วก็ออกรสชาติเผ็ดนิดๆ
นี่เป็นครั้งแรกที่กระผมได้ทานสุกี้มาล่าและก็โชคดีจังที่ได้ทานมาล่าแท้ๆต้นตำรับจากจีนแท้ๆไม่ไกลข้ามฝั่งจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมาเมืองเมียวดีเมืองใหม่ชเวโกโกแม้นจะห่างไกลแต่อุดมสมบูรณ์นะครับอร่อยเผ็ดและชาลิ้นไปหมดแล้วนะครับเจ้านายปูนปูน